สำนักข่าว CNN รายงานโดยอ้างการเปิดเผยจากเจ้าหน้าที่สหรัฐหลายคนระบุว่าสหรัฐได้รับข่าวกรองใหม่ที่บ่งชี้ว่าอิสราเอลกำลังเตรียมการโจมตีที่ตั้งทางนิวเคลียร์ของอิหร่านแต่ยังไม่ชัดเจนว่าผู้นำอิสราเอลตัดสินใจในขั้นสุดท้ายแล้วหรือไม่และภายในรัฐบาลสหรัฐเองก็ยังมีความเห็นต่างกันว่าอิสราเอลจะลงมือหรือไม่ในท้ายที่สุดแต่ภาพรวมมองว่าอิสราเอลจะโจมตีหรือไม่อย่างไรจะขึ้นอยู่กับผลเจรจาระหว่างสหรัฐกับอิหร่าน เจ้าหน้าที่สหรัฐในแวดวงข่าวกรองกล่าวว่าโอกาสที่อิสราเอลจะโจมตีที่ตั้งนิวเคลียร์อิหร่านเพิ่มสูงขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในช่วงไม่กี่เดือนมานี้เนื่องจากมีความเป็นไปได้ที่การเจรจาของรัฐบาลทรัมป์กับอิหร่านจะไม่นำไปสู่การยกเลิกเพิ่มสมรรถนะแร่ยูเรเนียมของอิหร่านไม่เพียงเจ้าหน้าที่ระดับสูงอิสราเอลพูดเรื่องการพิจารณาโจมตีอิหร่านอย่างเปิดเผยและส่วนตัวเท่านั้น แต่จากการสังเกตการความเคลื่อนไหวของกองทัพอิสราเอลและการสื่อสารที่ดักฟังได้อย่างชี้ว่าการโจมตีอาจเกิดขึ้นเร็วๆนี้ด้วยการเตรียมการทางทหารที่สหรัฐสังเกตเห็นคือการเคลื่อนย้ายเครื่องกระสุนทางอากาศและการซ้อมรบทางอากาศที่เสร็จสิ้นลงแล้วแต่อีกด้านหนึ่งสิ่งที่บ่งชี้เหล่านี้อาจเป็นแค่ความพยายามกดดันอิหร่านให้ยกเลิกเงื่อนไขสำคัญในการเจรจาเรื่องโครงการนิวเคลียร์กับสหรัฐด้วยการส่งสัญญาณถึงผลตามมาหากไม่ยอมทำตาม อิสราเอลมองว่านี่คือโอกาสที่ดีเพราะอิหร่านอยู่ในสถานะทางทหารที่อ่อนแอที่สุดในรอบหลายสิบปีหลังจากอิสราเอลถล่มโรงงานผลิตขีปนาวุธและระบบป้องกันทางอากาศเมื่อตุลาคมปีที่แล้วบวกกับเศรษฐกิจที่ย่ำแย่มาจากมาตรการแซงชั่นอีกทั้งกลุ่มตัวแทนอิทธิพลอิหร่านในภูมิภาคก็ง่อยเปลี้ยเสียขาหลังถูกอิสราเอลถล่มหนัก เจ้าหน้าที่อาวุโสคนหนึ่งบอก CNN ว่าสหรัฐจะเพิ่มการรวบรวมข่าวกรองเพื่อช่วยเหลือหากผู้นำอิสราเอลตัดสินใจโจมตีแต่แหล่งข่าวอีกรายในรัฐบาลทรัมป์บอกว่ารัฐบาลไม่น่าจะช่วยอิสราเอลโจมตีที่ตั้งนิวเคลียร์อิหร่านในเวลานี้ แต่นี้อิสราเอลไม่มีศักยภาพทำลายล้างโครงการนิวเคลียร์อิหร่านโดยลำพังถ้าอเมริกาไม่ช่วยเช่นการเติมน้ำมันกลางอากาศและสนับสนุนลูกระเบิดที่จะต้องใช้เจาะโครงสร้างใต้ดิน สหรัฐกับอิหร่านจัดการเจรจาทั้งทางตรงและทางอ้อมมาแล้ว4รอบโดยโอมานเป็นผู้ไกล่เกลี่ยคาดว่าการเจรจารอบต่อไปอาจจัดขึ้นในยุโรปภายในสัปดาห์นี้ประเด็นติดขัดคือการเรียกร้องให้อิหร่านต้องหยุดการเพิ่มสมรรถนะแร่ยูเรเนียมที่อาจจะนำไปใช้ผลิตระเบิดนิวเคลียร์ได้ นายสตีฟ วิตคอฟทูตพิเศษของทรัมป์และหัวหน้าทีมเจรจาสหรัฐบอกกับสำนักข่าว ABC เมื่อสุดสัปดาห์ว่าสหรัฐไม่สามารถยอมให้อิหร่านเพิ่มสมรรถนะแร่ยูเรเนียมได้แม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียว ด้านอายาตอลเลาะห์อาลีคาเมเนอีผู้นำสูงสุดของอิหร่านกล่าวเมื่อวานนี้ว่าเขาไม่คาดหวังว่าการเจรจากับสหรัฐจะนำไปสู่การบรรลุความตกลงกันได้และบอกว่าการเรียกร้องอิหร่านห้ามเพิ่มสมรรถนะแร่ยูเรเนียมเป็นความผิดพลาดเรื่องใหญ่ตัวแทนสหรัฐในที่เจรจาควรหยุดพูดเรื่องเหลวไหลได้แล้วเพราะอิหร่านมีสิทธิ์ที่จะทำได้ภายใต้สนธิสัญญาไม่แพร่กระจายอาวุธนิวเคลียร์ของสหประชาชาติและจะไม่มีวันยอมสละสิทธินี้ ขณะเดียวกัน3ผู้นำตะวันตกอังกฤษแคนาดาฝรั่งเศสออกแถลงการระบุว่าการที่อิสราเอลประกาศเมื่อวันอาทิตย์อนุญาตให้ส่งความช่วยเหลือมนุษยธรรมเข้าฉนวนกาซาได้อย่างจำกัดยังไม่เพียงพอและความล้มเหลวของอิสราเอลในการช่วยเหลือพลเรือนในกาซาเป็นการกระทำที่ไม่อาจยอมรับได้และเสี่ยงละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศอิสราเอลควรทำงานร่วมกับสหประชาชาติเพื่อส่งมอบความช่วยเหลือตามหลักมนุษยธรรม เมื่อวันที่ 19 พฤษภาคมรถบรรทุกความช่วยเหลือ 5 คันแล่นเข้าไปในฉนวนกาซาครั้งแรกนับจากอิสราเอลปิดกั้นการส่งความช่วยเหลือเกือบ 2 เดือนเพื่อกดดันฮามาสปล่อยตัวประกันที่เหลืออยู่โดยอิสราเอลอ้างว่าสิ่งของบรรเทาทุกข์ที่เข้าไปในกาซาช่วงหยุดยิง 6 สัปดาห์ก่อนหน้านั้นมากเพียงพอแล้วและเป็นที่ฮามาสที่ขโมยไปบางส่วนแต่เมื่อไม่กี่สัปดาห์มานี้เจ้าหน้าที่ในกองทัพอิสราเอลเริ่มเตือนฝ่ายการเมืองว่าสถานการณ์ในกาซาหมิ่นเหม่ภาวะอดอยาก นายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูตัดสินใจรื้อฟื้นการส่งความช่วยเหลือพื้นฐานเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโดยบอกชัดเจนว่าเป็นการตัดสินใจด้วยเหตุผลทางการทูต แต่ขณะที่ความช่วยเหลือเริ่มทยอยเข้าไปกองทัพอิสราเอลก็เดินหน้าปฏิบัติการครั้งใหม่ภายใต้ชื่อเรียกขานกีเดียนชาเรียตมุ่งยึดครองกาซาทำลายตึกรามบ้านช่องที่เหลืออยู่ส่วนใหญ่กวาดล้างฮามาสขัดขวางกลุ่มติดอาวุธกลุ่มนี้เข้ามาควบคุมเสบียงบรรเทาทุกข์และโยกย้ายชาวปาเลสไตน์จากกาซาเหนือลงไปใต้อังกฤษฝรั่งเศสและแคนาดาปฏิเสธแผนบังคับพลเรือนกาซาย้ายถิ่นฐานถาวรขณะเดียวกันก็เรียกร้องฮามาสปล่อยตัวประกันที่กักขังไว้อย่างโหดเหี้ยมทารุณมาตั้งแต่วันที่ 7 ตุลาคม 2566 แถลงการระบุว่าอิสราเอลถูกโจมตีอย่างน่ารังเกียจเมื่อ 7 ตุลาคมและทั้ง 3 สนับสนุนสิทธิป้องกันตนเองต่อลัทธิก่อการร้ายแต่การยกระดับตอบโต้จนถึงเวลานี้ไม่ได้สัดส่วนอย่างสิ้นเชิงนอกจากนี้อังกฤษฝรั่งเศสและแคนาดายังคัดค้านการขยายนิคมในเวสต์แบงก์ที่จะบั่นทอนการมีอยู่ของรัฐปาเลสไตน์และจะไม่ลังเลในการดำเนินมาตรการขั้นต่อไปรวมถึงแซงชั่นอย่างมีเป้าหมายหากอิสราเอลยังไม่หยุดขยายนิคม ขณะที่นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูโต้กลับว่าอังกฤษแคนาดาและฝรั่งเศสกำลังหยิบยื่นรางวัลใหญ่ให้กับฮามาสที่ก่อเหตุสังหารหมู่ในอิสราเอลเมื่อ 7 ตุลาคมและเป็นการเชื้อเชิญการเข่นฆ่าแบบเดียวกันซ้ำอีกแถลงการจากสำนักงานนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูระบุว่าสงครามยุติได้เลยในวันพรุ่งนี้หากฮามาสปล่อยตัวประกันทั้งหมดที่เหลืออยู่วางอาวุธบรรดาผู้นำฆาตกรของฮามาสออกไปลี้ภัยและกาซาเป็นเขตปลอดทหารอิสราเอลจะไม่ยอมรับอะไรที่น้อยไปกว่านี้และเรียกร้องให้ผู้นำยุโรปยอมรับวิสัยทัศน์ของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ที่เป็นไปในทิศทางเดียวกับอิสราเอลคือการยึดครองกาซาโดยโยกย้ายชาวปาเลสไตน์ออกไปและคัดค้านแนวทางสองรัฐที่3ผู้นำเชื่อว่าเป็นทางออกของสันติภาพที่ดีที่สุดเนทันยาฮูประกาศว่านี่คือสงครามแห่งอารยธรรมพิชิตลัทธิป่าเถื่อนและอิสราเอลจะเดินหน้าปกป้องตัวเองจนกว่าจะได้ชัยชนะอย่างเบ็ดเสร็จนอกจากนี้ยังมีแถลงการร่วมอีกฉบับลงนามโดยรัฐมนตรีต่างประเทศจาก 22 ประเทศผู้บริจาครวมถึงเยอรมนีฝรั่งเศสออสเตรเลียและญี่ปุ่นเรียกร้องให้อิสราเอลเปิดทางรื้อฟื้นส่งความช่วยเหลือเข้ากาซาทันทีหลังจากอิสราเอลยกเลิกการปิดกั้นแค่บางส่วนเพราะผู้คนในดินแดนถูกทำลายล้างจากสงครามกำลังเผชิญความอดอยากและต้องได้รับความช่วยเหลือจำเป็นอย่างเร่งด่วน
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ